สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้มีของดีมาแนะนำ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 ต้องบอกว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย 361 Degree นะ เขาได้ส่งตัว 361 5.0 ตัวนี้เป็นตัว Quick มาก่อน เป็นตัวลุยปูน เป็นตัวรองนะ ซึ่งผมก็บอกแล้วว่ามันก็คุ้มกับการลุยปูนในราคา 2,000 นิด ๆ นะครับ แต่ว่า เดือนนี้เขาเกิดสิ่งที่ช็อกขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับ เขาส่ง 350 แต่เป็นตัว Quick แล้วก็เป็นตัว Pro ด้วย เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าตัว Quick กับตัว Pro เนี่ยมันดีกว่ายังไงนะจ๊ะ ซึ่งต้นคลิปเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยได้ใช้ชีวิตกับมันอยู่เป็นสัปดาห์หนึ่งเรียกว่าช่วงนี้หน้าฝนเนอะก็พยายามจะหาสนามเล่น เพื่อ ได้นวดมันได้ใช้มันให้มากที่สุด แล้วก็จะได้เล่าทุก feeling ที่เกิดขึ้นกับรองเท้าว่า ผมเจออะไรบ้างกับรองเท้าคู่นี้จะได้เล่าให้ครบทุกประเด็นนะ เวลาคุณเอาไปใส่คุณเอาไปใช้เนี่ย คุณจะได้รู้ว่า เฮ้ย ผมมี feeling ยังไงกับรองเท้า เดี๋ยวไปดู 1 สัปดาห์กับรองเท้าคู่นี้ก่อนดีกว่าว่าผมเจออะไรบ้างไป
เริ่มวันแรกนะครับผมใส่รองเท้าคู่นี้ที่สนามปูนที่สนามกรมยุทธนะรองเท้าคู่นี้เชือกยาวสะใจมากๆมันไม่มีอาการเชือกสั้นเลยใส่เชือกยาวพันเท่าไหร่ก็พันไปได้เลยแล้วก็ที่เล่นเนี่ยความรู้สึกแรกนะครับเป็นสนามปูนเนี่ยช่วงนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ผมยิงไม่ค่อยลงเท่าไหร่เล่นก็กากๆไงไม่รู้แต่ว่าก็คู่นี้ข้อดีของมันคือวิ่งเชื่อมเกมต่อบอลวิ่งสนุกแล้วก็สิ่งที่ทุกคนสนใจเนี่ยเขาชอบสีรองเท้ากันมากสีรองเท้าเนี่ยมันแรดแล้วมันก็เด่นที่สุดในสนามเลยวันแรกที่ใส่เสร็จเนี่ยก็เล่นไปประมาณ5เกมก็สนุกนะแต่ว่าประเด็นของมันคือในเรื่องรองเท้าเนี่ยวันแรกๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่สบายเท้าเท่าไหร่ยังเคืองๆเท้านิดนึงใส่เสร็จเล่นแล้วมันดูไม่เมื่อยเท้ามันยังเป็นวันแรกของการใส่รองเท้านะครับ
ไม่ได้ครับ ผมรับเงินมาแล้วครับ ผมรับเงินจากสมาคมเพจใต้แป้นมาครับ
ในวันที่2เนี่ยต้องบอกว่าในหลายต่อหลายวันเนี่ยมันมีวันฝนตกเนอะก็พยายามหากลุ่มเล่นจนไปเจอกลุ่มไลน์ที่เขานัดเล่นบาสนะครับวันนี้ได้สนามดีหน่อยได้ไปเล่นที่สนามบีโปพาต้าซึ่งเป็นบีโปสาขาล่าสุดสนามบีโปอย่างที่เรารู้กันแหละว่ามันเป็นพื้นไม้ปาเก้ที่มันได้มาตรฐานนะครับต้องบอกว่าพอไปเล่นสนามดีเนี่ยได้โชว์ความหนึบของรองเท้าเดี๋ยวคุณฟังเสียงดู แล้วก็ต้องบอกว่ากลุ่มที่เล่นบาสในกลุ่มไลน์เนี่ยมันจะเล่นกันถี่เล่นวันหนึ่ง3 4 5 เกมแล้วก็ มันก็มีความจริงจังค่อนข้างสูงนะไม่มีใครอยากแพ้ใครนะก็เป็นเกมที่สนุกดีวิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะได้ใส่รองเท้าเยอะแล้วอันเนี้ยพอมันอยู่ในโรงยิมได้เห็นประสิทธิภาพรองเท้าแล้วว่าโอเคมันเป็นรองเท้าที่ความหนึบเนี่ยผมให้10เต็ม10นะและข้อดีอีกจุดหนึ่งเนี่ยผมว่าเวลากระโดดลงมาเนี่ยมันนุ่มส้นเท้ามันนุ่มมันแบบมันดีดมันแบบ มันดีอ่ะมันนุ่มมากอ่ะตรงส้นเท้าเนี่ยอันเนี้ยผมยอมรับเลยว่ารองรับแรงกระแทกกับความหนึบเนี่ยสอบผ่านแล้วก็2ชั่วโมงวิ่งเล่นเต็มๆเนี่ยไม่มีอาการร้อนเท้าเรียกว่าสเปครองเท้าที่เราชอบเนี่ยรองเท้าคู่นี้จัดมาให้ค่อนข้างดีทั้งหมดนะครับ สนามที่3นะครับค่อนข้างจะเป็น hard mode และอันนี้คือสนามปราบเซียนสนามนี้เนี่ยคือสนามปูนขัดที่สวนรถไฟนะครับต้องบอกว่าพอเล่นสนามปูนขัดที่สวนรถไฟเนี่ยมันเป็นสนามที่ฝุ่นเยอะลื่นมากไม่มีรองเท้าคู่ไหนรอดจากสนามนี้นะครับต้องบอกว่าจุดที่มันจะทำให้รอดเนี่ยคือต้องปาดพื้นบ่อยๆรองเท้าคู่นี้มันไปเจอฝุ่นมันก็จะกินฝุ่นพอสมควรถ้าเอาน้ำปาดนิดนึงเนี่ยแล้วก็ฟังเสียงมันเนี่ยมันก็จืดๆๆๆเอาอยู่ได้เลยซึ่งพอเล่นสนามปูนอย่างเงี้ย ปาดบ่อยหน่อยเพราะว่าฝุ่นมันหนาไม่มีคนทำความสะอาดนะครับถ้าปาดบ่อยความหนึบก็ยังรอด วันนี้เป็นวันที่3ที่ใส่รองเท้าคู่นี้แล้วข้อดีของการนวดมาประมาณ 3-4 ครั้งเนี่ย อาการที่เมื่อยเท้าหลังเล่นเนี่ยหายไป มันนวดเข้าที่แล้วเล่นเสร็จไม่มีอาการเมื่อยหลังจากเล่นเสร็จแล้วก็กระโดดลงมานุ่มเหมือนเดิมรองเท้าเบาเหมือนเดิมใส่มาติดๆกันหลายวันก็โฟมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันยุบหรือมันอะไรวิ่งเล่นได้ปกติแล้วก็ feeling ของการ support การหนึบการวิ่งไปข้างหน้าเนี่ยผมว่าคู่นี้ตอบโจทย์นะเป็นรองเท้าที่ คุ้มราคามากๆ1คู่สำหรับปีนี้สำหรับผมเลยนะ
ภาพรวมนะครับมาคุยเรื่องวัสดุของ 361 5.0 Quick Pro กันดีกว่า ต้องบอกว่าผมเรียกว่ารุ่น 5 ตัว Pro แล้วกันนะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะ อย่างแรกเลยเนี่ยมันมีวัสดุหลายอย่างที่อัปเกรดจากรุ่นเดิม เอาคุยเรื่องความอัปเกรดก่อนดีกว่า รุ่นเดิมเป็นรุ่นนี้นะ เป็นตัวไม่ Pro นะ อย่างแรกเลยเนี่ยผมว่าหน้าผ้าดูแพงกว่า ดูไฮโซกว่า แล้วก็ตรงลิ้นรองเท้าเกรดจะดีกว่าตัวรอง ลิ้นรองเท้าเนี่ยดีกว่าแน่นอนไอ้ตรงทรงรองเท้าเนี่ยใกล้เคียงกัน วัสดุเล็กๆน้อยๆจะราคาดีกว่า ตรงส้นเท้าดูแพงกว่า แล้วก็ตรงโฟมเขาเลือกใช้โฟม top สุดของรุ่นเขาอะ่ะเขาใช้ Quick CQ Tech มาเป็นโฟมรองเท้าเขา ผมเลยมองว่าตรงเนี้ยระบบรองรับแรงกระแทกก็ดีกว่า แล้วก็ตัวคาร์บอนก็มีการยกระดับ ตัวพื้นเป็นตัวที่แพงกว่า อันนี้จะดูถูกกว่า เรียกว่าทุกอย่างถูกอัปเกรดไปอีกเวอร์ชั่นหนึ่งไอตัวนี้จะราคาดีกว่านะ คือทุกอย่างเนี่ยตัว Pro ดีกว่าหมดเลย อย่างแรกเนี่ยไอตัวนี้มันเหมือนไว้ลุยปูนราคาก็จะถูกกว่าหน่อย ซึ่ง ภาพรวมเนี่ยเมื่อเรามาเจาะรองเท้าคู่นี้กันแบบเป็นชิ้นละเอียดละเอียดนะ อย่างแรกเลยเนี่ยจุดเด่นของรองเท้าคู่นี้คือตัวโฟมก่อน เขาให้โฟม Quick CQ Tech มา ซึ่งโฟมรุ่นนี้เดี๋ยวผมให้คุณกดให้คุณดู คุณกดให้คุณดูนะ คุณดูนิ้วผมนะ กดแบบ บุ๋มไปเลยอ่ะ เหมือนบูทเลยอ่ะ ซึ่งไอ้ตรงโฟมเนี้ยมันนุ่มมากๆ เวลาใส่อ่ะมันจะไม่สะท้านเข่าเลย อาการปวดเข่าสะท้านเข่า ไม่เจอระบบรองรับแรงกระแทกทำได้ดีมาก ซึ่ง e-foam ของทาง T61 Degree เนี่ยเขาเด่นเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็อีกจุดหนึ่ง ที่เน้นของรองเท้าคู่นี้เลย คือตัวคาร์บอน ตัวคาร์บอนเนี่ยมันเป็นตัวเหมือนตัว Quick Bone อยู่กลางเท้า เป็นชิ้นอยู่กลางเท้า คือไม่เหมือนโยคิดโยคิดจะแลบไปยันปลายเท้า อันนั้นนะส่งให้วิ่ง แต่ว่าอันนี้อยู่กลางเท้าเพื่อเพิ่มความมั่นคง ถ้าเรางอรองเท้างี้ นี่ดูงอรองเท้าเห็นปะ มันจะไปไม่เยอะ แต่ถ้าตัวรองเนี่ยเป็น TPU ธรรมดา ซึ่งเวลางอเนี่ย ใช้แรงเท่ากันเนี่ย มันจะงอได้มากกว่า ความ stable ความคงทนการลงมารองรับแรงกระแทกและนิ่งๆ เท้าไม่พลิกอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้จะทำได้ดีกว่า แล้วก็ TPU เนี่ยเห็นปะมันจะกว้างกว่าพลาสติกตรงกลางเนี่ย มันเป็น outrigger ที่กันรองเท้าพลิกไว้ cross over และเท้าไม่พลิกตรงเนี้ยก็ให้มาชิ้นใหญ่พอสมควร ก็ตามมาตรฐานเขาแหละ เขาเริ่มเรียนรู้แล้วก็ ใน 2 ปีหลังอ่ะผมว่าเขาพัฒนาจุดเล็กๆ น้อยๆตรงนี้ทำได้ดี แล้วก็หน้าผ้าตรงนี้ หน้าผ้าเนี่ยเป็นระบบทอนะครับ เรียกว่าเจ๋าส่องนะ เรียกว่าจะภาษาจีนอาจจะผิดก็ได้นะ ซึ่งเป็นการหน้าผ้าเนี่ยคือแข็งแรงกว่าเดิมแล้วก็บางมาก เป็นเหมือนฟิวเลย เหมือนฟิวเป็นฟิวที่แบบบางๆ เบาๆ ระบายอากาศได้ดี แล้วก็จังหวะ step back เตะไปข้างหน้า เท้าไม่ได้เคลื่อนเท่าไหร่ อันนี้ผมทำได้ดีนะ และข้างในเนี่ยถ้าแกะไปดูไส้ข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนชั้นถุงเท้าครอบเราอยู่ อันนี้ก็เป็นรองเท้าที่ใส่สบาย และลิ้นเนี่ยเมื่อเทียบกับตัว Low เนี่ย ลิ้นจะราคาแพงกว่า ลิ้นจะมี มันจะดูดีกว่า แล้วก็ตรงระบบล็อกส้นเท้าล็อกดาวน์ข้างหลังเนี่ยปลอดภัย คือส้นเท้าเนี่ยจะไม่เหวอเลยจะถูกล็อกพอดีเป๊ะ แล้วก็ผมมองว่าหลายต่อหลายจุดรองเท้าคู่นี้ทำได้ดี และอีกจุดหนึ่งเนี่ยพื้นรองเท้าเนี่ย ถ้าใครเคยใส่ KD แถวประมาณ KD 6 อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นพื้นฟุตซอล KD รุ่นฟุตซอลไอพื้นรองเท้ารุ่นนี้คล้าย KD รุ่นนั้นนะก็ผมลองแล้วมันมีความหนึบพอสมควรแล้วก็เมื่อจัดสมดุลทั้งหมดเนี่ยน่าตกใจมากๆรองเท้าในบ้านผมเนี่ยที่เป็นรองเท้าที่เบานะ ผมให้โคบี้5เป็นรองเท้าที่เบาซึ่งวัดเจ้าตัว5 Quick Pro รุ่นนี้มาเนี่ยมาวัดกันเนี่ยวัดกันปอนต่อปอนเนี่ยน้ำหนักไล่ๆกันก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ เอางี้แล้วกันผมสรุปให้ง่ายๆนะ ที่ผ่านมาเนี่ย มันจะเป็นตามตำแหน่งละโยคิก็เซนเตอร์ power forward ก็ไปใส่กอร์ดอนซึ่งไอตัวเนี้ย361 50 Quick Pro เนี่ยผมมองว่ารองเท้าคู่นี้ทำมาเพื่อการ์ดนะใครที่วิ่งเยอะๆต้องการกระโดดรองรับแรงกระแทกต้องการรองเท้าเบาๆวิ่งได้อึดวิ่งได้ถึกวิ่งได้ทน ซึ่งแบรนด์เขาบอกแล้วว่ารองเท้าคู่นี้ เขาจัดดีไซน์มาแบบนี้เพื่อให้คุณเนี่ยเล่นได้นานขึ้นรองเท้ามีความเบาวิ่งขึ้นวิ่งลงง่าย speed ไปง่ายๆและอีพื้นเนี่ยหนึบมากหนึบแบบจิ๊ดๆๆๆเลยแล้วก็ คือจุดนี้มันมีจุดหนึ่งที่ผมชอบมากของรองเท้าคู่นี้คือรองเท้าเนี่ยมันให้เชือกมายาวมากเชือกนี้ยาวแบบยาวสะใจเลยไม่เคยมีรองเท้าคู่ไหนเชือกยาวขนาดนี้มาก่อนเลยคือผูกไปเลยผูกแบบใครเจอเชือกสั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้คือเชือกยาวมากภาพรวมเนี่ยไม่แย่เลยไอตัวรองพื้นก็ให้ตัวมาเกตปกติเซตของที่ให้มาดีมากๆและก็ สิ่งที่มันน่าตกใจที่สุดของเรื่องนี้นะอีรองเท้าคู่ตัวรองเนี่ยมันอยู่ 2,000 ต้น มันอยู่ 2,000 แบบ 2,001 2,002 นะ แต่ว่าเมื่อลดราคาแล้วนะอีนี่อยู่ 2,001 2,002 ก่อนผมจะรีวิวเนี่ย ผม test ไปปุ๊บเขายังไม่บอกราคาผมราคาอเมริกาเนี่ยอยู่ที่150 ดอลลาร์150 ดอลลาร์ตอนนี้ก็ประมาณ 5,000 นิดนึงแต่เมื่อผม test ไปทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าราคาเคาะเข้าไทยนะในสมองผมเนี่ย คู่นี้จะต้องประเมินอยู่ประมาณ 4,000 นิดนึง 4,500 อะไรแบบนี้ในใจผมแบบนี้ แต่ไปเจอโค้ดล่าสุดเขาบอกว่าใครดูคลิปนี้เนี่ยแล้วกดโค้ดเนี้ยภายในเวลา 5 วันเนี้ย รองเท้าคู่นี้จะอยู่ที่ 2,500 คุณฟังไม่ผิดนะครับรองเท้าเบา นุ่มหนึบ 2,500 รองเท้าไม่ต้องเผื่อไซส์ออกแบบหน้าเท้ามากว้างแล้วเพื่อโดดลงมาเต็มเท้าไม่พลิกไม่บิดแล้วก็เบาวิ่งมันไม่ร้อนแต่ก็ต้องนวดมันสักนิดนึงให้เท้าคุณเข้ากับมันผมว่าในราคาเอาพูดตามตรงเลยนะ ในราคา 2,500 ไม่มีใครสู้มันได้หรอก ไม่มี คุณไปหามาเลยรองเท้า 2,500 แล้วสู้อีคู่นี้ได้นะ แล้วคุณมาคุยกับผมได้เลย ผมมองว่าอีเนี่ย คือพอตีราคามา 2,500 แล้วเนี่ย แล้วสีเนี่ย สีมันเจ็บสัตว์ คือผม เวลาผมไปเล่นน่ะ คนจะแบบมาสนใจรองเท้าคู่นี้เพราะว่าสีมันแสบมากแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ชอบรองเท้าสีแสบๆแบบที่ก้องใส่เนี่ย คือคู่นี้ มันใช่เลยอ่ะ มันถูกมันเบามันนุ่มมันหนึบ คือคู่นี้ ผมการันตีเลยนะ ทุกทีเนี่ยเวลาผมรีวิวรองเท้าเนี่ย เท้าคนไม่เหมือนกัน สไตล์เล่นบาสไม่เหมือนกัน แต่ผมว่ารองเท้าคู่นี้คุ้มเกินคุ้ม ผมพูดคำเดียว คุ้มเกินคุ้ม ซื้อมาใส่ วางไว้ให้หมากัดยังคุ้มเลย คู่นี้คุ้มมาก แล้วก็ต้องกดในราคาตอนนี้นะ กดให้ได้ 2,500 นะ ผมมองว่าคุ้มมาก แล้วก็ มันคุ้มอ่ะ คุ้มแบบไม่รู้ว่ามันไม่มีข้อตินะสำหรับผมอ่ะ คือ ใส่มาเนี่ย พอนวดเข้าที่แล้วอ่ะมันไม่ได้มีข้อติเลยอ่ะ มันเป็นรองเท้าที่ดีคู่หนึ่งที่แบบ แนะนำให้ทุกคนซื้อได้อ่ะผมแคร์คนดูในช่องผมนะ ผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ ดีดีเหมาะสมใช่ แล้วก็ราคาสวย ก็ใครสนใจก็เดี๋ยวไปกดโค้ดด้านล่างดูนะครับ ก็รีวิวหมดทุกอย่างแล้วสำหรับรองเท้าคู่นี้ ก็เป็นหนึ่งรองเท้าที่ ถ้าณเวลานี้จับรองเท้าของปีนี้มาครึ่งปีนะ อีนี่ก็เป็นรองเท้าที่อยู่ใน top three ของปีนี้เลยก็ว่าได้ เป็นรองเท้าที่แปลกมากแล้วก็ชอบสีมันมาก หลายคนไปเจอผมเนี่ยก็จะชอบสีรองเท้าแหละ เพราะมันแรดมากๆ เอาละหวังว่าจะครบทุกประเด็นนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ 361 DE 5O Quick Pro เนี่ยชื่อจะยาวนิดนึง แต่ว่าภาพรวมเนี่ยคือ Love ก็ลองดูนะครับ ลองกดตามลิงก์ดู หวังว่าจะ แบ่งปันประสบการณ์ดีๆรองเท้าดีๆให้ทุกคนได้ลองกัน ก็ไม่ต้องบอกเลยนะทนปูนไม่ทนปูนอย่างเงี้ยมันนิ่มพอสมพื้นน่ะมันไม่ได้ทำมาเพื่อทนปูนเท่าไหร่นะ ผมมองว่ามันไม่ได้ทนปูนขนาดนั้น แต่ในราคาของมันน่ะเล่นปูนได้ถูกไหม2,500มันก็เป็นรองเท้าตัวรองอยู่แล้ว ก็เล่นปูนได้ตัวร่องพื้นเนี่ยไม่ได้หนามาก ผมมองว่ามันไม่ได้ทำมาเพื่อทนปูน แล้วก็รองเท้าใส่ตรงไซส์นะครับ หน้าเท้ากว้าง แรก ๆ อาจจะไม่ชินกับตรงนิ้วก้อยอาจจะเบียดนิดนึง แต่ว่านานไปเดี๋ยวมันขยายทุกอย่างจบนะครับ กดลิงก์ 2,500 ทุกอย่างจบนะครับว่าขอบคุณแบรนด์ 361 Degree นะครับที่ยังไว้ใจเราให้เรารีวิวเสมอนะครับ ยังให้เกียรติกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาหวังว่าคุณจะได้ของดีไปลองกันวันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย